ต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้เลยเอาล่ะมันจะเป็นคู่จริงหรือคู่จิ้นอะไรยังไงนะคะสำหรับคุณตี๋นะคะ ตี๋ธนพลนะคะ กับรุ่นพี่อย่างคุณแอฟทักษอรนี่ครั้งนี้ก็มีคนบอกว่าอุ้ยมันเหมือนเคมีมันจะเข้ากันลงตัวลงตัวกันอะไรยังไงนะคะ
ค่ะ อืม
ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราไปเคลียร์กันค่ะกับคุณตี๋ธนพลค่ะ
ค่ะ
เหมือนพี่แอฟตอบแล้วใช่ไหมครับว่า ยังไม่ใช่คนไหนสักคนเลยอะไรเงี้ยครับผมดีใจครับตื่นเต้นที่แบบว่า ได้มีข่าวกับคนที่เราชอบอะครับผมรู้สึกแปลกใจนะครับเพราะว่า เราก็เหมือนเป็นคนที่ชื่นชอบพี่แอฟคนหนึ่งอะไรเงี้ยไม่คิดว่าวันหนึ่งเขาจะมีการจับโยงกันหรือว่าจิ้นเรากับพี่แอฟอะไรเงี้ยครับแต่ตีว่าที่เขามีการจิ้นกันหรืออะไรเนี่ย อาจจะเป็นการที่ตีไปออกรายการสามแซ่บกับพี่แอฟครับผม แล้วก็มีได้ เล่นแสดงละครหนึ่งฉากหรืออะไรทำให้มีเคมีคู่กันครับแฟนคลับก็อาจจะชอบในจุดๆนี้ครับคุยกับพี่แอฟบ้างว่าข่าวมาอย่างนี้ ตีลำบากใจไหมหรืออะไรเงี้ยครับผมก็จริงๆก็บอกว่าไม่ลำบากใจเลยครับตีก็ชื่นชอบพี่แอฟอยู่แล้วแล้วก็ยินดีด้วยซ้ำที่พี่เขาให้เกียรติเราแล้วก็เอ็นดูเราครับผมตีว่าความรักนะครับไม่มีอะไร มากั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นอายุเป็นเพศหรือว่าอะไรตีมองว่าความรักมันเหมือนแบบถ้าเรารักกันอะ จะเป็นใครก็ได้ครับผม ก็มีตีก็มีส่ง ช่อดอกไม้ไป แสดงความยินดีแล้วก็สุขสันต์วันเกิดพี่แอฟครับผมใช่ ใครจะคิดยังไงก็ได้นะครับผมคือใครจะคิดแบบไหนมันก็อยู่ที่เขาอะไรเงี้ยแต่ตีมองว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราหรือว่าเราชื่นชอบของเราเราอยากจะสนับสนุนคนที่เราชอบแบบนี้อะไรก็เท่าที่เราทำได้เราก็จะทำครับผมคือเหมือนแฟนคลับคนนึงดีกว่าครับผมใช่
ไม่มีอะไร
อืม ค่ะ
นะคะ ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการได้ร่วมงานกันนะคะ ส่วนตัวเขาก็มองว่า happy นะ เพราะว่าคุณตี๋เองเนี่ยก็มีความปลื้มนะคะ
ค่ะ
ในความสามารถแล้วก็ความสวยนะคะของคุณแอฟอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคนมองเป็นกระแสเกี่ยวกับเรื่องของแบบเป็นคู่จิ้น
อืม ค่ะ
เคมีเขาเข้ากัน แต่บอกว่าตอนนี้ตั้งใจที่จะทำหน้าที่นะคะ แล้วก็ผลิตผลงานออกมาแบบว่าให้แฟนคลับได้ติดตามกันมากกว่า แล้วก็ในเรื่องของความรักตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะแล้วก็มีสเปคเกี่ยวกับเรื่องของคนในใจไว้อยู่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะคะอ่ะก็ไม่มีอะไรในกอไผ่
อืม ไม่มีอะไรหรอกส่วนมากก็จะเป็นแบบคู่จิ้นกันเนาะนะคะน่ารักคนเชียร์นะคะ
ใช่